ข่าวต่อไปเอามาเตือนภัยกันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมโลกโซเชียลนะ เดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้ว่านี่ตัวจริงหรือตัวปลอมบางทีเห็นเป็นเพจ Facebook เป็นคนดังเผลอๆนี่คือตัวปลอมเป็นมิจฉาชีพนะคะ อย่างกรณีนี้เนี่ยปลอมตัวเป็นผบตรเลยนะ
เอาเหรอ
โอ้โห
โอ้ รับทำใบ
แหม่
แหม
ขับขี่พี่เจตแต่เป็นใบขับขี่ทิพย์นี่สิคะคุณผู้ชมงานนี้นะคะตำรวจไซเบอร์เขาไปจับผู้ต้องหา อ้างชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทจับกุมนายกฤษณพลแล้วก็นายอนิวัฒน์เป็นผู้ต้องหาที่เป็นทหารเกณฑ์ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะร่วมกันใช้ Facebook พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรสร้างเพจปลอมขึ้นมาค่ะไปชวนให้ประชาชนมาทำใบขับขี่ออนไลน์ทีนี้คนเห็นเอ้ามันดูน่าเชื่อถือไง
อืม
ก็เลยสนใจทักไปสอบถามทางเพจก็จะให้ผู้เสียหายนะเอาเลือกเลยอยากจะทำใบขับขี่แบบไหนแบบรถหรือว่าแบบรถจักรยานยนต์นะคะแล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยส่งเอกสารหลักฐานต่างๆเข้ามาเพราะว่าก็จะต้องมีหลักฐานในการไปยื่นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหน้าตรงบัตรประชาชนมีเบอร์โทรศัพท์มีที่ยงที่อยู่แล้วก็ต้องให้โอนค่ามัดจำในการทำมาก่อนด้วยนะคะครั้งละห้าร้อยบาทนะหลังจากนั้นแอดมินก็จะเอาเพจที่ผู้เสียหายส่งมาเนี่ยไปใส่ในใบขับขี่ปลอมที่ทำขึ้นมาเองนะคะแล้วก็บอกว่าอ่ะโอนเงินค่าดำเนินการมาอีกนะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเกือบ สี่พัน แต่สุดท้ายเป็นยังไงคะไม่ได้ใบขับขี่จริงๆค่ะมีผู้เสียหายหลงเชื่อเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะโดยตำรวจก็พบว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีของผู้ก่อเหตุเนี่ยหลักแสนบาทเลยเดี๋ยวจะขยายผลว่ามีการแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นต่อไปอีกหรือเปล่านะคะ
อืมนี่แหละค่ะคุณสจีก็ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมด้วยบอกว่าผบตรเขาไม่เล่น Facebook นะคะ
ครับ
ค่ะ
เขามีแต่ Instagram
อ่า
ถ้าเห็นนี่คือตัวปลอมแน่นอน
เออนะคะเพราะ
เออ
อืม
ว่าท่านมีแค่ ไอ จี อย่างเดียวยังไงเดี๋ยวต้องขอคุณสจีว่าขอเปิดวาร์ปท่านผบตรหน่อยใช้
ค่ะ
ไอ จี อะไรเดี๋ยวจะไปกด follow เออ
ไปอ้างว่าเป็นผบตรรับทำใบขับขี่
เออ เออ
เฮ้อหาทำนะ
แม่ เออทำไปได้นะ
ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ